สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเจมส์ลาลีกาวันนี้เรามาเจอกันในช่วงลาลีกาอัปเดตเหมือนเช่นเคยนะครับ จะชวนคุย เรื่องประเด็นของชาบีเอนันเดสสักหน่อยนะครับ ประเด็นเรื่องของการต่อสัญญา ไม่ได้ว่ามีปัญหาเรื่องที่ว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับ ทั้งชาบีและบาร์เซโลนามองเป้าหมายในทิศทางเดียวกันว่าจะมีการต่อสัญญาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องคุยกันให้ละเอียดแล้วก็หาข้อตกลงกันให้ได้ก็คือเรื่องของระยะเวลาการต่อสัญญา ตอนแรกที่มีการพูดคุยกันแล้วก็เห็นชอบร่วมกันว่าจะมีการต่อสัญญาเนี่ยคาดกันว่าจะต่อจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นปีที่โจลาปอต้าจะบริหารสโมสรบาร์เซโลนาในฐานะประธานสโมสรเป็นปีสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามครับด้วยกฎของ Financial Fair Play ปัญหาทางด้านการเงินของบาร์เซโลนาทำให้ต้องมีการมาขบคิดมาถกกันใหม่นะครับในเร็ววันนี้ครับอีก สองสาม วันข้างหน้าชาบีจะมีการนัดประชุมกับเดโก้เพื่อที่จะหาข้อตกลงร่วมกันเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รับผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันและเดินทางไปในทิศทางบวกร่วมกันนะครับ ซึ่ง อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ชาบีจะต่อสัญญากับบาร์เซโลนาออกไปนะครับกับฉบับใหม่อีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของความไม่พอใจนะครับเรื่องของผลงานหรือว่าไม่ไว้ใจแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องของกฎ Financial Fair Play ครับทั้งสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยยืนยันครับว่าไม่ว่าจะต่อหนึ่งปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยสโมสรก็ วางชาบีไว้เป็นผู้นำของทีมในระยะยาวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะปีต่อปีหรือว่าสองปีหรือว่าสามปีอย่างไรก็ตามชาบีจะยังคงอยู่ในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรบาร์เซโลนาครับ